ไม่ว่าจะองค์กรหรือหัวหน้าผู้จัดการคนใดก็ตาม ผมเชื่อว่าต่างก็อยากให้ลูกน้องเนี่ยเป็นคนที่มีแรงจูงใจกับการทำงานนะครับ แรงจูงใจกับการทำงานหรือว่า Work Motivation เนี่ยเป็นแนวคิดอันหนึ่งที่ต้องได้รับแรงจูงใจหรือว่า Work Motivation เนี่ยต้องถือได้เลยว่าเป็นแนวคิดอันหนึ่งที่องค์กรต่างๆให้ความสนใจ สรรหาวิธีการที่จะนำมาเพื่อที่จะกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจ คือทำให้พนักงานเนี่ยเกิดแรงจูงใจขึ้นมากับการทำงานของเขานะครับ เพราะแรงจูงใจเนี่ยมันจะทำให้คนเกิดความรู้สึกฮึกเหิมเนาะ อยากจะทำงาน อยากจะเข้าไปแก้ไขปัญหาใดๆในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ อยากจะทำงานให้ได้ผลดีที่สุดตามมานะฮะ แต่การมีแรงจูงใจเนี่ยมันต้องอาศัยทั้งส่วนที่องค์กรจะต้องทำและส่วนที่หัวหน้าผู้จัดการทั้งหลาย คือท่านทั้งหลายที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็คงจะต้องไปทำให้มันเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีงานวิจัยจำนวนมากเลยที่ชี้ให้เห็นว่าแรงจูงใจในการทำงานถ้าคนทำงานมีเนี่ยมันจะช่วยให้คนบากบั่นฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคในงานของเขา มันจะทำให้เขามุมานะในการทำงาน มันจะทำให้เขามีความสุขมีความพึงพอใจกับงานที่เขาทำอยู่นะครับ แต่น่าสนใจว่าและไอ้แรงจูงใจเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ โดยเฉพาะในบทบาทของท่านที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ โดยการดำเนินการโดยการลงมือทำขององค์กรเช่น องค์กรจ่ายสิทธิประโยชน์สวัสดิการ องค์กรมีเส้นทางการเติบโตก้าวหน้าในชีวิตการงานที่ชัดเจนแบบเนี้ย อันนี้ตัดออกไปก่อน ขอคุยในมุมของคนที่เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานอย่างท่านทั้งหลาย ว่าท่านจะทำให้พนักงานเนี่ยเกิดแรงจูงใจได้อย่างไรนะครับ ในการสำรวจของ Maris Research เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ซึ่งทำกับพนักงาน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คนใน ห้าร้อย องค์กร ในประเทศสหรัฐอเมริกา ในสหราชอาณาจักร ในประเทศแคนาดา ออสเตรเลีย อินเดีย สิงคโปร์ แล้วก็เยอรมนีนะ ได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานเนี่ยเกิดแรงจูงใจกับการทำงานเพราะคำชื่นชมการยอมรับจากคนที่เป็นหัวหน้างาน นี่น่าสนใจมากเลยนะ ในขณะที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดแรงจูงใจเพราะความเอาใจใส่ของหัวหน้างาน หรือ attention from leaders นะครับ และการมีโอกาสให้เขาได้นำได้เป็นผู้บังคับบัญชาได้สวมบทบาทของความเป็นหัวหน้าดูบ้างเนี่ยมันก็ช่วยกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจให้กับเขาได้เช่นเดียวกัน มากกว่า cash bonus มากกว่าการเพิ่มขึ้นของเงินเดือน มากกว่าการได้หุ้นหรือ stock option อะไรต่างๆที่องค์กรมอบให้ด้วยซ้ำนะครับ น่าสนใจมากเลย ไอ้เรื่องนี้เป็นบทบาทโดยตรงคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเลย attention from leader ก็ดีนะครับ หรือคำยกย่องชื่นชม การยอมรับจากคนที่เป็นหัวหน้างานก็ดีเนี่ย เป็นเรื่องที่ท่านต้องทำอ่ะ ท่านต้องสร้าง องค์กรมันสร้างให้ไม่ได้หรอก เพราะองค์กรไม่มีตัวตนถูกต้องไหม ปฏิสัมพันธ์ระหว่างองค์กร กับพนักงานเนี่ยมันห่างกันมากเลย แต่ปฏิสัมพันธ์กับท่านในฐานะที่เป็นตัวแทนองค์กรกับตัวพนักงานเนี่ยมันคือสิ่งที่จับต้องได้ชัดเจน ถ้าต้องการให้พนักงานมีแรงจูงใจเนี่ยอย่าลืมสองเรื่องนี้ ในหนังสือเล่มที่ชื่อว่า Make Their Day คนเขียนคือ Cindy Ventrice นะครับ ได้พูดถึงแรงจูงใจของคนทำงานไว้ดีมากเลยนะครับ แรงจูงใจในการทำงานของคน Gen Y ซึ่ง Cindy Ventrice เนี่ยเขาพูดไว้นะครับ เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือการได้ทำงานกับคนที่ชอบเนาะ ได้ทำงานในบรรยากาศที่สนุกสนานเนี่ยอันนี้โอเคมากเลย โดยจุดอันนี้พูดถึงคน Gen Y นะผมเชื่อว่าลูกน้องของท่านเนี่ยส่วนมากจะเป็นคน Gen Y แต่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกิดแรงจูงใจกับการทำงานเพราะ recognition มันคืออะไรฮะ มันคือคำกล่าวชื่นชม มันคือการยอมรับจากคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา คนที่เป็นหัวหน้างาน รวมทั้งเพื่อนร่วมงานด้วยแหละ และมันคือคำขอบคุณอย่างจริงใจของคนที่เป็นหัวหน้างาน ในขณะที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับ ที่ มีแรงจูงใจกับการทำงานเพราะโอกาสเติบโตใน อาชีพการงาน ความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ซึ่งไอ้เรื่องของโอกาสเติบโตใน อาชีพการงาน หรือมี career path อะไรต่างๆที่ชัดเจนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่องค์กรต้องทำไง แต่ไอ้ recognition กับ fund หรือการที่จะมอบหมายให้น้องไปทำงานกับกับคนที่ เขาเขาอยากทำงานแล้วได้ผลดี หรือคนที่มีประสบการณ์แล้วมันจะเกื้อหนุนงานของเขา รวมทั้งการสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีเนี่ยมันมันเป็นบทบาทหน้าที่ของท่านเลย ในฐานะที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการนะครับ อันนี้คือข้อคิด ใน อี พี นี้เนาะที่อยากจะคุยให้ฟัง แรงจูงใจในการทำงานของลูกน้องเนี่ย มันเป็นบทบาทหน้าที่โดยตรงของท่าน อย่าบอกว่าเป็นเรื่องของ เอช อาร์ ที่เขาจะต้องทำอย่าบอกว่าเป็นเรื่องขององค์กรที่เขาจะต้องทำฝ่ายเดียวองค์กรเขาจะพยายามทำให้พนักงานมี motivation หรือแรงจูงใจในการทำงานอยู่แล้วครับแต่ว่า ไอ้เรื่อง บทบาทหน้าที่ของท่านเนี่ย องค์กรทำแทนไม่ได้อะ เป็นเรื่องที่ท่านคงต้อง ทำมันขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับแต่รับรองผลดีมันเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนครับ